ครับสวัสดีครับวันนี้จะพามาต่อท่อสวนทุเรียนนะครับ ตัวนี้ก็สี่ทาง หนึ่งนิ้วโหลดสี่หุน ครับระบบต่อท่อ นี้แล้วก็วัด ซะก่อน เพื่อความแม่นยำ ตัดนะครับ แบบง่ายๆประหยัดประหยัด ตัวนี้ สี่ทางรถสี่หุน หนึ่งนิ้วรถสี่หุน สี่ทาง แล้วก็ สั่งมาจาก Lazada นะครับ
ตัวเท่าไหร่ตัวละ
ไม่ได้โฆไม่ไม่ได้โฆษณา Lazada นะครับ
ตัวละเท่าไหร่คะ
เพราะว่าข้างนอกมันไม่มีนะครับ
ซื้อตัวละเท่าไหร่นะ
ตัวนี้ก็ไม่กี่ตังค์นะครับดูราคาได้ใน Lazada ก็จำราคาไม่ได้
ก็จะเริ่มวางท่อแล้วนะคะทุกคน No.
ไม่เชื่อ
อืม อันนี้ก็จะฝัง สองทางนะคะ
หาสวาย
นี่ก็คือจะมีท่อ สองด้านสองฝั่ง แล้วก็ต่อมานี่ ก็ต่อ
พูดจริงจัง
นี่นะคะ
อ๋อ อ๋อแล้วเสือน้ำเนเลย
นี่นะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะต่อท่อไว้นะคะ
คนเหนียว
นี่
ก็หลอกกัน
เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะคะ ว่า อันที่ต่อท่อแล้วเป็นยังไง นี่ นี่คือ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อืม นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อก็จะเป็นระบบน้ำนะคะ
คำเพชรออกมาหาย
โน่น ฝั่งโน้น ระบบน้ำเนาะ
มันร้อยหนึ่ง
เวลาให้น้ำต้นทุเรียนจะได้ให้ง่ายขึ้นนะคะ ก็เสียบ นี่นะคะ ต่อสี่ทาง ทางโน้นด้วย ทางนี้ด้วย นี่นะคะ อันนี้ก็คือ การเริ่มต่อนะคะ เดี๋ยวอีกคลิปหน้านะคะ ก็จะเป็นต่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะว่า ว่าการให้น้ำผล ผลการต่อท่อมันจะเป็นยังไง มันจะเปิดแล้วออกมาดีไหม น้ำไหลดีหรือเปล่านะคะ คลิปหน้านะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ